ัดครบกิจกรรมความเพียนะครับโนตโตะเจพีศูนย์สามสี่ครั้งที่สี่สิบเอ็ดวันที่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดสวนต่อจากบทบที่แล้วนะครับบทที่แปดบทสดธรรมจากกรบปรวัตนสูตรเอวเมสูตตังเอกังสมัยยังพระกวพาพรณนสศียังวิหาติอิสิปตนีมิคาทัยาตัสลระของพระกวาปัจจะ วัคคิเยภิกขุอมันเตสีเทวามีภิกขเวอันตาปะพาชิตเตนะนะเสวิตปภโยจายังกาเมสุกามะสุขันลิกานุโยโหิโนุคามโมโพทุชนิโกอนาริโยอนัตถะสันนิโตโยจายังอัตตะกิรามะทานิโยโทุโออนาริโยอนัตถะสันนิโตเอเทเตภิกขเวอุโคอันเตอนุปะคามามัชฌิมาปฏิปทาตถาคตินะอภิสัมพุทธาจักกุโรณีิยานะนิอุปสมัยะอภิญญาสัมพุทธายะ

อิทังโขปนะพิกเวทุกขังอริยสัจจชาติวุทุกขารลปิทุกขัมมระปิทุกขังโสกะปาลิเทวะทุกขะโทมนัสปายาสาปิทุกขาอปิเยหิตสัพโยโคทุโคอิปิเยหิวิปโยโคทุโคยัมปิชังนะระพติตังปีทุกครั้งสังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุขาอีทางโคปนะพิกเวทุกขาสมุทโยอริยสัจจยาอย่างตันหา โปโนภาวิกานันทิราขะสหคตาตัสละตัสลาพินันทินีไสยถีทางการตัณหาภวะตัณหาวิภาวะตัณหาอีทางโคปนะพิขเวทุขานิโรโธอริยสัจังโยตัเยีวัฏฐาหายาเสสาวิราคานิโรธอัจโคปันตินิสโคมุติอนาลโยอิทางโคปนะพิขเวทุขานิโรธาคามิปติปัติปทาอิยสัจัง อายะเมวะอริโยะทังคิโกมะโคสัยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปรสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชิวสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอินทังทุกขังอริยสัจจัติเมภิกขเว ပုပ္ပေနနသုတေသုတမေသုစ္စခုဥပ္ပတိယေနံဥပ္ပတိပဉ္ဇာဥပ္ပတိဝိစ္စာဥပ္ပတိအရဟကိုဥပ္ပတိတံခောပတိသံဒုက္ခံရိသာစံပရိညာယံတိမေပိကဝေပုပ္ပေနနသုတေသုတမေသုစ္စခုဥပ္ပတိယေနံဥပ္ပတိပဉ္ဇာဥပ္ပတိဝိစ္စာဥပ္ပတိအရဟကိုဥပ္ပတိတံခောပတိသံဒုက္ခံရိသာစံပရိညာယံတံတိမေပိကဝေပုပ္ပေနနသုတေသုတမေသုစ္စခုဥပ္ပတိယေနံဥပ္ပတိ อุปปาทิติติทั้งทุกขสมุทัยอริยสัจจังติเมภิกขเวปะเปนะอนุสุตเตสุธัมเมสุจะคุํอุปปาทิจะนังอุปปาทิปัญญูปปาทิวิชชาอุปปาทิอารโกอุบวาติตังโขปริทานทุกขสมุทัยอริยสัจจังมหาตปันติเมภิกขเวปะเปนะอนุสุตเตสุธัมเมสุจะคุํอุปปาทิจะนังอุปปาทิปัญญูปปาทิวิชชาอุปปาทิอารโกอุบวาติตังโขปริทานทุกขสมุทัย อริยสัจจังภิกขะเวนะติมีภิกขเวปุพเณนสุทเตสุธัมเมสุจจคุอุตฺตฺปาฏิยานํอุตฺตฺปาฏิปญฺญาอุตฺตฺปาฏิวิจฺชาอุตฺตฺปาฏิอลกฺขอุตฺตฺปาฏิตํทุกฺขนิโรโธอริยสจฺจังติมีภิกขเวปุพเณนสุทเตสุธัมเมสุจจคุอุตฺตฺปาฏิยนํอุตฺตฺปาฏิปญฺญาอุตฺตฺปาฏิวิจฺชาอุตฺตฺปาฏิอลกฺขอุตฺตฺปาฏิตํทุกฺขนิโรโธอริยสจฺจังสจิกาตะปันติมีภิกขเว ပုပ္ပေနอนุสုတ်ေสุတေสุတ္တေสุကုမ္ဗုတ္တပတိ జన ောတပတိပဉ္စောဒဝတိ इविचौदवति आलोकोदवति तंकोपरि तं दुःख निलो ธอရိယသัจัญชาติជីကတံတိမေဝိပုပ္ပေနอนุสုတ်ေสุတေสุတ္တေสุကုမ္ဗုတ္တပတိယနံ

Tangko bale tantu kanin ro ta kamini bode bata ariya sasang paa ti wi tanti me pika bae i bube no sute sute me sujuk hum oda ya nang aloko wanca su ariya sate so wi harati hewan ti bari wa tanga tawa ya ta tasanang na suwi su tawa ภิกขเวตัสสีวะเกโลกะสมาลัเกสัพพะมะเกสสมนะภาณนิยาปะยยะสัเทวะมนุสสยะอนุตตังสัมมาสุปฏิติงะอะระหันตปันจันยาสิงยะโตจะโขเมภิกเวอิสุจตุสุอรยะสัจเจวันติปริวัทถังทวตสากรังยถาวตงยนะทัสสนังสุวิสุังอสิอังภิกเว สัรเทว่เกโลเกสัมมาลเกี่ัพพามเกีัศาสนาผามนิยาปชายะสัษเทว่มนุสยสัญญาณวิรังสัมบัติสุทธิอวิสัมพุทโธปัจจัยยาสิงยานันจะปนะเมพิทัสสนังอุทปาธิอกุปาเมวิมุตติยะอายะมันติมาชาตินัตถิธานิปุณัปภะโวติอิทธมาโวจะภะคะวะภะควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสีตังภะอภิ นันทุงอิมิสเม็นจปนะเวียการานิสมิงพันยามณีอัสมาโตโกธัญญาสาวิราชังวีตะมะรังธรรมมาจักขุอุทปาที่ยังกินจิสุสมุททะยัมธรรมังสัพพันตังนิโรธาธรรมมันติปวัตติเตจะภะคะวาธรรมมาจักเกปุมาเทวสธรรมนุสสาวีสุงเอตัมภะคะวตาปารณสิยังอิสิปะติมิขะตะ เยอนุตลังธรรมจักการปวัตติตังอปติวัตติยังสมณีนวาภาณีนวะเทเวนวามาเลนวะพรมุนาวะเกณฑิวะโลกาสมินติปุมานังเทวานังสตังสุตตวา จตุมหาลาธิกาเทวสัถามนุษสาวิสุขชตุมหาลาธิกานางเทวานันตังส well. ุตตวาตะวะทิงสาเทวสัถามนุษสาวิสุขตะวะทิงสานางเทวานันตังสุตตวายามาเทวสัถามนุษสาวิสุขยามานางเทวานันตังสุตตวาตุสิตาเทวสัถามนุษสาวิสุขตุสิตานางเทวานันตังสุตตวานิมานราติเทวสัถามนุษสาวิสุขนิมานราตินางเทวานันตังสุตตวาปารานิมิตาสวะสัตติเทวสัถามนุษสาวิสุขปารานิมิตา วาสะวตีนางเทวาสัตวังสุตวาพรมะกายิกาเทวาสัตวมโนสเวเสงเอตัมภควตาพานาสิยังอิสิปตนิมิขะเอีอนุตรังธรรมจักกังปะวติตังอปัติวัติยังสมณีนวะภาณีนวาเทเวนวามาลีนวาพรมมุนาวาเกณฑจิวะโลกาสมิติอิติหะเตนะขานีนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพรมมาโลกาสัะโถอภูขัดกาจิอายันจะ อาจจาทัสสหัสสีโลกาทาตุสังคัปปิสัมปะกัปปิสัมปะเวทิอภมาโนจะโอราโลโอภาโสโลเกปาตุละโหสีอติกามีวาเทวานังเทวานุภาวังอัตโกภควาอุทานังอุทานีสิอัญญาสิวัตโกโกนทันโยอัญญาสิวัตโกโกนทันโยติอิติหังอายัสมะโตโกนทันยัสสอัญญาโกนทันโยเทวะนามังอโหสิติ บทที่9โพธานุสติอิติวิโสภะวานะสมสนโทวิจจารณะสมโนสุกโตโลกะวิตุนุตโลบุดสตมะสรัติสัตติวะนุสนังบวติท10สัมธมนุสติสุขะตภตะตะโมสติโกกะิโกอปะสิโวะไนโกวจะตังิตะปูิวิติ บทที่11สังขาวิสติสิปัติโนพ่โตสาวสังโฆอุชุปิปัติโนพโตสาวสังโฆยายปฏิปัโนเพื่อโตสวสัโฆสามจะสสังโฆยะทังจตาลีปุริสยุเนียติสภะลยสะวัโตสาวสังโฆอุยปิโยทะคเนโยอันเกะลนิโยนตลัมุจิกะตังวะัสติ بدی 12 சகدوا சகدوا پوتار ادن او څنګه اتمنه ولنګ هیته تهونو سننګ پوتات چنه سوتینه نن د یو پتووا سپه توخو په سمندته ته சகدوا تمراتنګ او څنګه اتمنه ولنګ پالې له په سمندنګ تمات چنه سوريانه نن د یو پتووا سپه په یو په سمندته ته சகدوا څنګه راتنګ او څنګه اتمنه ولنګ خپل نه پورنه نه یم சகته جنا سوتینه نن د یو پتووا سپه توخو په سمندته ته 그 다음에는 저희가 다들 다야 다들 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 다이 다들 다 사리, 부다 자, 다들 군들 다들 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 다다

บทที่14บทสวดพระหุมาจาะพระหุ่งซาสามารพี่นิมิตาสาวัทานตังคีมีขังอุทิตโกและสัสนามาลังธานาทิธรรมวิเทนาชิตวามุนินโทตานติชะสะพวัตตุเตชยมขรานีมาราติเลกามะพิยุติตะสัพะรติงโคลัมปนาระวะกกามะขามะทัตทะยักขังขันตีสุทันตะวิทินาชิตวามุนินโทตานติชะสะพวัตตุเตชยมขรานีนาลาคิลิงขจาวังอติมาถูตังทา ว่าขีจากกะมะสานีวะสุธารุนันตังเมตตามพุทธเสกะวิธินาชิตธรรมนิโทธตัดสิจสะพพโอตเตชัยมังคารานิอุขิตากขมาติหัตะสุธารุนันตังทาวันติโยชะนาปะถังคุลิมาลวันตังอิทิวิสังขะตัมโนชิตธรรมนิโทธตัดสิจสะพพโอตเตชัยมังคารานิกตะวันะกะทะมุทารังอีวังขับพินิยาจินยะทุกทะว่จะนังชระกายมัเชสันเตนะ โสมวิท so, ินาชิตาวัมณีโทตันติจสะพ่อตัติเชมังคารานิสัจจังวิหายะมัติสจักกะวาทะเกตุงภะวาทาบิโรปิตตามะนังอิตอติอันทะปูตังปัญญาปทิปะชะลิโตชิตาวัมณีโทตันติจัสสะพ่อตันติเชมังคารานินันโทปันนันทะปูชะคังวิปูทังมหิติง ปุเตนะเถระพุ้ชักเคนะทมาปยันโตอิทูปะเทสวิทินาชิตวังนินโทตันติชสสะปวัตุเตจามังคารณิทุขาหะทิถีผู้ชเคนะสุหัตถะหะถังพรมังวิสุทธิจุติมิทิปะกาพิพานังยานะขเทนะวิทินาชิตวังนินโทตันติชสสะปวัตุเตจามังคารณิเอตาบิพุทธเจยมังคาระอาจังขาโยวาจโนทินทิเนศรเตวมัททันตี กิตาวานีกะวิวิธานิจุปัตตาวานิโุขังทุกขังอัติขเมยะสโลสปัญญามหาการณนิโกนาโตกิตายะสภาปานินางปุเรตวะปานมีสภาปตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัจเจนะโหนตุเตชะมังการังเชยันโตปุริยมูลเเรสขายานังนันทิวัฒโนเอตวังตวังจุวิชาโยโหหิเชียนสุเชมังคารีเอ apa raci ta palang ki sisi pada vipokare api sege sapa putana akapato pramotha ti suvikat tang sumankara suppada suthi tang sukha no sumorato cha sujit tang pemak jari yang kaya kamang wajak kamang patakinang pada kinang manugamang balidhi te pada kinang pada kinang ni kata wa 8 tathe pada kinang bodu samangara nglahu dusab devata sapa ta buddha anubhava na sada suddhi bhavan โปรดุสัพมังการังนะคตุสุเทวตาสัพพะสัตมานุภาวนะสัตสุติปุณฑเตโปรดุสัพมังการังนะคตุสุเทวตาสัพพสังขานุภาวนะสัตสุติปุณฑเตบทที่สิบห้าปฏิทินาคาถายาเทวตาสันติวิหาระวาสินีถุเปพะเลปุถิกะเลถิหิงถิหิงตาธรรมะธานินะพระวันตุปูชิตาโสดิงกาโรนเตห์วิหาระมาทะเลเถระจะมชานะวกาจะภิกคบู สาระมิกาธาณปติอุปาสกากามาจะเทสานิคามาจะอิสราสปะนาปูตาสุขิตาภะวันตุเตชะลาภุชายาปีจะอันทะสัมภเวสัมวาสังเสชาตาทชาตาอัฏฐ รูปปาติการนิยานิกังธรรมะวรังปฏิจเตสเพปิทุกขัสสะกรลุตูสังขยังธาตุจิรังสัตังธรรมโมธรรมมัทธาจัปุคราสังโฆโหตุสัมโควะอัายะจัหิตายะจะอัมเหรักขตุสัตธรรมโมสเพปิมัธรรมะจาริโนวุถิงสัมปาปุเนยามะธรรมิยัลิ ยปเวทิเตปสานาหุนตุสเพปิปานิโนพุทธศาสนาสมมาทาลังปเวชันโตกาเรเทวปาวัตสตูวุธิภาวายังสตานังสมิทังเนตุเมทั้นิมัตาปิตาจะอัตราชังนิจังลักขันติพุตตะกังเอวังธรรมีณราชโนปะชังลักขันตุสะพัทา ที่สิบหกเทวตาอุโยชนะาดะทุกขปัาจานิทุกขปัจจยปตาจานิปยาโสกปัาจานิโสกานตุสัพเพมิปานิโนเอตวตาจามิิสัมปตังปุญญาสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพสัสัพสัมสัพสัมปติสิทธิยาทานนังทานตุสัทธายะสรีลังลักขตุสัพทาภาวนาภิรตาหุตุขจันตุเทวตคาตตาบทที่เจ็ดสิบเจ็ดสุเมฆนคาถา Waktu sabang semua kalang lalat tu sebut dewata sabang petang tu pahwana suci waktu ni lantar karang, waktu sabang semua kalang lalat tu sebut dewata sebab taman tu pahwana suci waktu ni lantar lang waktu sabang semua kalang lalat tu sebut dewata sebab sangkan tu pahwana suci waktu ni lantar lang sebab para yang parang lantar lang cak tesis dan lah buat bala bataya sebab sebab para yang parang lantar lang cak tesis dan Sobei putah bora bata pache ganan yang parang anan tanan cat tesion alak kamboteng misubso. Sobei putah bora bata pache yang parang anan tanan cat tesion alak kamboteng misubso. Sobei putah bora bata pache yang parang anan tanan cat tesion alak kamboteng misubso. Sobei putah bora bata pache yang parang anan tanan cat tesion alak kamboteng misubso. Sobei putah bora bata pache yang parang anan tanan cat tesion alak kamboteng misubso. Sobei putah bora bata pache yang parang anan tanan cat tesion alak kamboteng สปุทาปรประเทกขณะจอมพะนริทร้ังต่นชาตจาักษมณมาจสุสุด้วยภาพเปนสัจธรอธิานอาะภาพเป็นมเปลยนลส่งแห่งการบูชาพระราษฎรนาโดยการสวดสายบุษบุญพะสุภริและพระคาถานาที่ขอความสุขสวัสดีจุกันมีข้าเค้าพะเจ้าขอให้พ้นจากความตกใจใจ้องปวงขอให้ระเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมัวขอตเทวาทั้งหลายโปรดระมุอมุทนาให้ในการสวดมนต์สวดสายบุญและธรรเหล่านี้ เมื่อนมุตนาแล้วปรดอมนวยพรให้แก่ดข้าวเจ้าและวัตถุมงคลพระวิตรายศรีเหลี่ยนอดเสถีเหลี่แม่กู๒๘ตระกูลจนวัตถุมงคลต้องโปรีสสามสิ่งแรสร้างขึ้นให้เป็นได้อันุภาพแห่งพระบัลลีช่องสมเด็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอ บุญกุศลของของข้าพเจ้าอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอหลวงทวายเป็นผู้ท้าบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอวันนี้จงส่งถึงผู้มีจิตสถานลูกสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากละเจไปทั้งปวงพ้นจากความทุกรุกเจ้าทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญมุ่งในหน้าที่การงานเชนะต่ออุปสรรคและมาทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทรัพศ์สมบัติปัญญสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสมเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานกับปัญญาญาณและเจริญด้วยเจตุลวิทย์พจน์ทั้งสี่คืออายุวันนัสติทุกท่าน